สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่ผม Junqko นะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยจะไปลงหอใต้ดินชั้นที่ 23 นั่นเองนะฮะ ก็ชั้นที่แล้วพลาดไปอย่างน่าเสียดายเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ย ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเล่นแบบผิดพลาดมากๆมันเป็นที่ฝีมือผมเองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีสติเลยทำให้พลาดดาวไปนะครับ ก็ น่าเศร้ามากๆ และคิดว่าชั้นนี้ก็น่าจะพลาดดาว เพราะว่า ผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ก็ชั้นนี้เนี่ย ชั้น 23 นะฮะ จะได้ 10 รูบี้นะครับ ศัตรูที่เพื่อนๆจะเจอเนี่ยจะมีเจฟกับนาจา แล้วก็กีพลังนะครับ ที่เหมือนกันทั้ง2 wave เลยนะฮะ ดูไว้นะฮะ เจฟ นาจา 2 สะท้อนนะครับ แล้วก็กีพลังที่มี undead แล้วก็ stun แล้วก็ทะลุเกาะได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ส่วนที่แตกต่างไปคือ wave แรกเนี่ยเพื่อนๆจะเจอหลี่จิ้งนะฮะ ซึ่งก็ stun ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลด cooldown ให้เพื่อนได้ แล้วก็จะเจอแบ็คโรสนะครับ ที่มีเร่ง turn ทะลุ buff แถมยังมี Void Shield มี Wind Walk อีกต่างหากนะครับ ส่วน wave 2เนี่ยจากหลี่จิ้งเนี่ยจะกลายเป็นเดลโลนนะครับ ซึ่งทำให้ damage ของทีม ใน wave 2เนี่ยจะโหดกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเดลโลน boost damage เนาะ แล้วก็ยังมีใบด้วยนะครับ และยังมียูชินนะครับผมที่สามารถเพิ่ม cooldown ได้แล้วก็ยังลดบล็อกอีกด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็น่ากลัวกว่าแบ็กโรสแน่นอนนะครับ เงื่อนไขเนี่ยก็คือชนะการต่อสู้เนาะเงื่อนไขข้อที่2ก็คือชนะภายใน3นาที ตรงนี้ผม คิดว่าผมน่าจะทำไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไปบอกอีกทีนะครับ แล้วก็ต้องรอ1ตัวขึ้นไปนะครับ ที่บอกว่าทำไม่ได้ ก็คือมันก็มีคนที่ผ่านนะฮะ แบบ ครบทั้ง9ดาวเนี่ยอยู่นะครับ เนี่ยมีอยู่นะแล้ว คนที่ขึ้นว่า204เนี่ยคือเก็บครบ9ดาวนะฮะ ส่วนคนที่ขึ้นว่า201เนี่ยคือ ได้แค่6ดาวนะครับ ก็คิดว่าผมไอคนที่เล่นแบบ201เนี่ยคือน่าจะเล่นทีมถึกแบบผม แต่ว่าทีม speed เนี่ยผมไม่มั่นใจ ผมกลัวที่จะแบบว่าเสี่ยงแล้วก็แบบพลาดเลยนะฮะ เอาความมั่นใจดีกว่านะฮะ แต่ใครจะเล่นทีม speed ก็ได้นะครับ ผมมาแชร์ทีมกันได้นะฮะ มาดู passive ก็จะเน้นเป็นทีมถึกนะครับ นี่ นะ จัดไปเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมตั้งผิดปะวะ ถูกแล้วเนาะ ถูกแล้วปะ ก็น่าจะถูกแล้วแหละนะครับ แล้วก็ส่วนทีมเนี่ยผมก็จะใช้เป็นอีวานน่านะครับผม แล้วก็มีลีอาคุมะ2จิ้มจุดเลยนะฮะ เผื่อมันจะเร็วได้นะฮะ แล้วก็มีลูซี่กับคารอน แต่จริงๆคิดว่า ไม่มีตัวลด cooldown อะไรเงี้ย ไม่สามารถทำได้นะครับ ภายใน3นาทีนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นเพิ่มเลือดเนาะ โอเค จัดไป เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย โอ้ชั้นเมื่อวานนี้ผมแบบผิดพลาดมากๆนะเพราะว่า คิดว่าลีเนี่ยกันเป็นวอยชิลนะฮะ ก็เลยทำให้พลาด <laughs> 9 ดาวไปโหเสียดายมากๆฮะ จะค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับ โอเคเรามีการสตันไม่เป็นไร เอา ลูกนี้จิ้มต่อเลยน่าจะดีกว่านะครับโอ้โห มาถึงน่าจะออก2 skill ติดเลยเนี่ย เอาคารอนมาอยู่หน้า จะลำบากไหม ไม่เป็นไรฮะเราเน้นรีบจิ้มจุดติดบอร์ดด้วยนะฮะสังเกตที่หัวนาจาเห็นไหม มันจะติดบอร์ดด้วยนะครับ บอกเลยว่าชั้นนี้เนี่ยเสียเวลาแน่นอนถ้าเล่นทีมแบบผมนะฮะเพราะว่ากีพลังเนี่ยมีอันเดส แล้วก็ยังจะต้องมาเร่งอีกเสียเวลามากๆครับ อ๋อคิวนี้ถลุงเกาะเข้ามาฮะไม่มีอะไรนะ ฮิวกันไปอ่ะเราจะโดนเลือดไหลด้วยนะฮะของแบ็คโรสเพราะว่าเราไม่ได้มีตัวกันเลือดไหลเนาะ ต่อเลยฮะโอเคจิ้มกีพลังนะ ตอนนี้เราใช้ skill ล่างของอาคุมะได้แล้วครับเพราะว่า ไม่มีตัวสะท้อนแล้วฮะ น่าจะแรงอยู่ก็พอไหวฮะ มันจะตีเราไม่เข้าเลยนะเล่นทีมถึกเนี่ย แต่เราจะไม่ติดสถานะพวก stun ช็อตอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าชั้นมันเริ่มสูงแล้วนะฮะ ก็ จะติดแค่บอร์ดอะไรอย่างนี้ละมั้งแต่ไม่แน่ใจว่าใบติดไหมนะฮะ อยากเก็บรีจิ้งก่อนทำไง เราควรจะกางโล่ก่อนไหม เพราะว่าเดี๋ยวเลือดไหลมันจะได้ไม่เป็นไรนะฮะ แค่นี้ก็จะเกิน3 นาทีแล้วนะฮะเวฟแรก โอเคเป็นการเร่ง turn ไปนะครับ หายไปเลยนะฮะ จริงๆอยากเก็บไอ้ ชื่ออะไรนะหลีจิ้งก่อนนะฮะทำไงดี โอเคแล้วเราก็จิ้มต่อเลยละกันนะฮะ ก็ถ้าเล่นทีมถึกแบบผมเนี่ยมันก็น่าจะ ค่อนข้างการันตีในการผ่านแต่ว่าเราจะต้องเสียตรงเงื่อนไขไปเท่านั้นเองนะฮะ โอเคดีแล้วที่ไม่ระเบิดไปนะฮะเมื่อกี้ถ้าระเบิดเนี่ย ก็จะโดนสะท้อนกลับมาเยอะเลยนะครับตอนนี้เนี่ยโดนเพิ่ม cooldown ฮะสวยมากนะครับ ก็ใช้ skill wave ไปก่อนละกัน wave นี้เนี่ยจะค่อนข้างแรงครับ อุ้ยมันเพราะมันมีเจ้าเดลโลนนะฮะ ฮิวอันไหนวะเนี่ย โอเคฮิวก่อนนะ โอเคครับผม โอ้สลัดฟอร์มนะฮะ ขอตัวเด็ดๆมาอยู่หน้าได้ไหมเนี่ย อีวานกลับมาโอ้โหลูซี่นะฮะ เดี๋ยวขอมอง skill ดีๆก่อนนะครับตอนนี้ผมมอง skill มากกว่ามองตัวละครอีก ถ้าโดนใบเนี่ยผมต้องแก้ด่วนๆฮะ โอเคแก้เรียบร้อยนะฮะ เราจะทำการ ฆ่าทีละตัวนะฮะเพราะว่า skill เราพร้อมละ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลำบาก ตอนนี้5นาทีแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องหวัง <laughs> เรื่อง เงื่อนไขข้อที่2นะครับ2ฮิตใช่ไหมโอเคจะได้ถอนตายไปฮะคิวเมื่อกี้ โอเคต่อยเดียวโลนนะฮะ ฮิวหน่อยไหม มา ลุยไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วค่อยฮิวนัดต่อไป โอเคเดลโลนตายแล้วทีนี้ damage เขาก็จะเบาลงนะครับ แต่ว่าเราก็เอาผ่านชัวร์นะครับ แต่เพื่อนๆที่แบบว่า ซีเรียสเรื่องดาวเนี่ยก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะครับก็แนะนำทางที่ น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ เราก็ต้องรอแล้วฮะตอนนี้เพราะว่า เราโดนเพิ่ม cooldown นั่นเองนะฮะ คารอนต้องเลือดเด้งแล้วแหละ ยังอีกเหรอ มันก็ฮิวไปก่อนฮะ ทะลุเข้ามา ตอนนี้อาคุมะมาอยู่หน้าแล้วเนาะ มาสกิลพร้อมใช้ครับ เกรงว่าเว็บชั้นต่อไปจะต้องใช้พวกเลียคุมะอันสิ ผมจะเซ็งเลยนะ สำหรับหอใต้ดินเนี่ยลูซี่ค่อนข้างสำคัญนะใครที่ยังไม่มีก็ ปั้นไว้ได้นะครับผมว่าดีค่อนข้างดีเลยฮะ แล้วก็เวลาเล่นหอใต้ดินนะครับ การใช้ทีมถึกเนี่ยเป็นการที่แบบว่าจะเอาผ่านชัวร์นะ แต่บางทีก็ไม่ผ่านชัวร์ถ้าเกิดศัตรูโหดมากนะครับก็ต้องระวังนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ทีมถึกเนี่ยจะเน้นแบบว่าเอาผ่านชัวร์มากกว่านะครับ โอเคเรียบร้อยตายไปแล้ว เห็นไหมไม่น่าจะเกิน10นาทีนะฮะ โอเคไปต่อยยูชินซะงั้น ต้องรอ skill อีกยาวนานเลยนะฮะ เราก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับเหลือกี่พลังตัวเดียว ปล่อย turn ไหลไปด้วยรอ skill ของอาคุมะไปด้วยนะฮะ อาจจะเกิน10นาที <laughs> เน้นผ่านชัวร์ครับ ปล่อย turn ไหลปล่อย turn ไหลนะฮะ การปล่อย turn ไหลก็คือไม่ใช้ skill อะไรเลยนั่นเองนะฮะปล่อยมันตีกันไปแล้ว skill มาแล้วก็ใช้ไปเลยนะครับ ทีมจุดไวกว่านะฮะ เรียบร้อยหายไปเลยนะครับสำหรับกีพลัง ก็ผ่านไปด้วยยืนอยู่ครบทุกตัวนะฮะฉะนั้นเราได้เงื่อนไขข้อแรกกับข้อสุดท้ายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองเสี่ยงเป็นทีม speed ก็ได้ฮะ ถ้าผม แบบมีเพื่อนๆที่ใช้ทีม speed ผ่านผมจะแปะไว้ในคอมเมนต์ละกันนะฮะสำหรับทีมนะครับหรือไม่ก็ Fanpage เนาะ เนี่ยดูดิโอ้โห6ดาวมา3ชั้นนะครับผมมาดูชั้น24นะครับ ชั้นนี้50 ruby ตื่นเต้นครับ เอ้ยมี wave เดียวครับ มีสไปซ์มีลูดี้ เอส หงอคงนี่น่าจะลำบากนะ แล้วก็ลินครับโอ้โห ยังไงนะครับก็ผมคิดว่า ลีกับอาคุมะไม่น่าจะต้องใช้ละมั้งแต่ลูดี้มันก็ถึกนะฮะสไปซ์ก็ถึกนะครับ ก็เงื่อนไขไม่มีอะไรภายใน3นาทีแล้วก็ ธาตุมืดลง1ตัวนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชั้นนี้นะ ผมคิดว่า ไม่น่าจะยากหรือเปล่าเพราะมันมี wave เดียวนะครับเราก็ ใส่เต็มทุกอย่างใน wave เดียวได้เลย skill อวเวก็ไม่ต้องเก็บไว้ถึง wave 2นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะผ่านยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ชั้น23ใช้เป็นทีมถึกเนาะอาจจะได้ดาวไม่ครบแต่ว่าเน้นผ่านไว้ก่อนละกันนะฮะเอา safe safe เนาะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะฮะโอเคบ๊ายบายครับผม